นี่คุณ ทำไมทำกับข้าวแค่นี้เนี่ย ทำแค่นี้กินไม่อิ่มหรอกนะ
ฉันว่าที่มันทำกับข้าวน้อยเพราะมันตั้งใจแกล้งเราพี่เชื่อฉันสิ
กับข้าวอยู่ในหม้ออะถ้าไม่พอก็ไปตักได้นะ
แต่ฉันอยากกินอย่างอื่น
นี่ น้องสาวผมพูดอะคุณไม่ได้ยินเหรอ น้องสาวผมอยากกินอย่างอื่น คุณก็ไปทำมาซิ
แต่ฉันต้องไปทำงานนะ
ไม่รู้แหละ ถ้าน้องสาวผมอยากกิน คุณก็ต้องไปทำมาเดี๋ยวนี้ แล้วก็ตอนนี้ด้วย
ฉันว่านะมันขี้เกียจมากกว่า
แล้วคุณจะไปไหนอะกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ บอกให้กลับมาไง